ครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับนักแสดงทุกท่านเลยที่เข้าชิงรางวัลนะครับ
สำหรับรางวัล Popular Vote นะครับคู่จิ้นยูริยอดนิยมได้แก่ ฟรีนสโรชาและเบกกี้รีเบคก้าครับ
ยินดีด้วยกับฟรีนเบคกี้นะฮะติดภารกิจไม่สามารถมาได้ครับขอเชิญ พี่เซนนะฮะได้รับแทนนะฮะ ในฐานะผู้บริหาร Idol Factory ครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ เนื่องจากว่าน้องฟรีกับเบกกี้ติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะครับผมก็ขออนุญาตบอกว่าผมเป็นคนที่มีโอกาสได้เห็นน้องฟรีกับเบกกี้แล้วแต่ก้าวแรก น้องทั้งสองคนพยายามมากครับที่จะส่งความสุขให้กับแฟนๆและคุณผู้ชมทุกคนซึ่งรางวัลนี้ครับเป็นรางวัลที่ผมภาคภูมิใจในตัวน้องมาก และผมจะนำรางวัลนี้นะครับส่งให้ถึงมือน้องเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับและยินดีด้วยกับฟรีนเบคกี้ โอกาสนี้ขอเชิญดร.อารยาปานุราชครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Bangkok Metro Networks จำกัดหรือว่า BMN ได้ให้เกียรติมอบช่อดอกไม้ครับ ขอบคุณครับและยินดีด้วยมากๆอีกครั้งนะฮะกับฟรีนเบคครับ ไปกันต่อครับทุกท่านสำหรับประเภท Popular Vote ในสาขาคู่จิ้นวายยอดนิยม มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังนี้ครับ
คู่จิ้นวายยอดนิยม มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้